สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน ความเมตตากรุณา ความห่วงใยต่อชีวิตของบุคคล เป็นต้นคริสตชนทุกคน รวมทั้งพี่น้องอื่นๆ เพราะว่าในโลกนี้เราทุกคนเป็นพี่น้องกัน แล้วก็องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงรักทุกคน ความรักของพระองค์แผ่ขยายไปทุกทิศทุกทาง ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นตอกซอกซอยใด ไม่ว่าจะเป็นหุบผาขุนเขาใด ไม่ว่าเป็นเกาะแก่งใด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบความรักให้กับทุกคน ขอเพียงบุคคลได้เรียนรู้ถึงความรักที่พระองค์ได้ทรงมอบให้ และพร้อมเสมอที่จะรับใช้พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยความกตัญญูรู้คุณ ส่งมอบความรักที่พระองค์ทรงมอบให้ จากบุคคลจากตนเอง ส่งต่อให้กับบุคคลอื่นๆ เช่นเดียวกันเหมือนกับใน บทอ่านในวันนี้ที่นักบุญเปาโล เขียนถึงชาวเมืองเอเฟซัสในบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 6 เป็นหมายสำคัญว่านักบุญเปาโลได้ ปูพื้นฐานปูทางให้กับชาวเมืองนี้ อย่างแน่นแฟ้นแล้ว และวันนี้นักบุญเปาโลต้องการบอก ทุกๆคนในชาวเมืองนี้ว่าเขาจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร จากเวลานี้เพื่อไปสู่อนาคต และก็เพื่อไปสู่บั้นปลายชีวิตคือเมืองสวรรค์นั่นเอง การดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ที่นักบุญเปาโลได้บอกกับชาวเมืองเอเฟซัสว่า สิ่งสำคัญที่สุด ต้องภูมิใจในการได้รับเรียก จากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้มาเป็นลูกของพระองค์ แล้วก็ต้องภูมิใจดำเนินชีวิตให้สมกับที่ได้รับการเรียกมาเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในการดำเนินชีวิต ด้วยการให้สมกับการเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะต้องมีคุณธรรมเรื่องของความสุภาพถ่อมตน จงถ่อมตนอยู่เสมอ จงมีความอ่อนโยน แล้วก็ ภาคเพียรอดทนต่อกันด้วยความรัก ภาคเพียร อดทนต่อกันด้วยความรัก จงถ่อมตนอยู่เสมอ จงมีความอ่อนโยน แล้วก็ภาคเพียรอดทนต่อกันด้วยความรัก เพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้ ในสังคม ในโลกนี้ได้ต้องมีครอบครัวต้องมีชุมชนต้องมีสังคม ดังนั้น ทัศนคติของแต่ละคนความคิดเห็นของแต่ละคน ก็ต้องมีที่แตกต่างกันบ้าง เห็นแบบอย่างเดียวกันบ้าง ดังนั้นการดำเนินชีวิตร่วมกันจะต้องมีความถ่อมตน เห็นว่าคนอื่นดีกว่าเห็นว่าคนอื่น แน่นอนกว่าเห็นว่าคนอื่น ยอดเยี่ยมกว่าเสมอ แล้วก็ต้องอ่อนโยนไม่หยาบกระด้างไม่แข็งกระด้าง ทั้งคำพูดแล้วก็ทั้งกิริยาท่าทางเคารพซึ่งกันและกันด้วยความรัก และที่สำคัญที่สุดต้องภาคเพียรอดทนต่อกันด้วยความรัก ความภาคเพียรอดทนต่อกันด้วยความรักเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกัน เมื่อบางทีบุคคลเห็นไม่ตรงกับใจตนเอง ไม่เห็นกับความต้องการของตนเองที่คนอื่นๆกระทำก็ต้องภาคเพียรต่อกันเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนักบุญเปาโลได้พูดต่อไปว่าเพราะ ต้องมีกายเดียวและจิตเดียว ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าลูกของพระบิดาต้องมีกายเดียวและมีจิตเดียวนั่นก็คือเป็นพระศาสนาจักร ที่นักบุญเปาโลในหนังสือกิจการอัครสาวก ได้ตั้งไว้ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ที่เมืองอันทิโอก นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่ เพราะฉะนั้นคริสตชนทุกคนจึงต้องมี เอกลักษณ์ หรือว่ามีภาพลักษณ์หรือว่ามี ความเป็นตัวตนของตนเองนั่นก็คือต้องถ่อมตน ต้องอ่อนโยน ต้องภาคเพียร อดทนต่อกันด้วยความรักเสมอ ข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าก็จะแผ่ขยายไปกับบุคคลอื่นๆที่เขากำลังสนใจในการดำเนินชีวิตแบบคริสตชน สนใจมาเรียนรู้ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า สนใจที่จะเข้ามาเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือ คุณธรรมที่นักบุญเปาโลได้ บอกกับชาวเมืองนี้และผมเชื่อแน่ว่าก็ส่งต่อมาถึง ทุกๆคนเป็นต้นตัวผมเองด้วย ก็ต้องถ่อมตนต้องอ่อนโยนภาคเพียรอดทนต่อกันด้วยความรัก ถ้าไม่มีความรักก็ไม่ถ่อมตน ไม่ภาคเพียรไม่อดทน ไม่อ่อนโยนแต่เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักทุกคน ความรักนี้จึงต้องแผ่ขยายไปสู่บุคคลอื่นด้วยการกตัญญูรู้คุณตอบแทนความรักของพระองค์ ในพระวสารของนักบุญลูกาในบทที่ 12 ข้อ 54 ถึง 59 ก็เป็นสองเรื่องราวที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้กับประชาชนนะครับ เวลานี้ในโทรศัพท์มือถือก็สามารถ ดูว่าฝนจะมาทางทิศทางที่เราพักอาศัยอยู่หรือไม่ ก็เป็นเรื่องราวของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อย่างรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ว่าลมมาทางนี้แดดจะร้อนรู้ว่าลมมาทางนี้เมฆมาทางนี้ฝนจะตก แต่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสว่าแล้วเวลาในปัจจุบันทำไมจึงไม่วินิจฉัยเวลาปัจจุบันนี้เล่า นะครับ อย่าลืมว่าทุกๆเหตุการณ์ ในโลกนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงควบคุมไว้ทั้งหมด บางที เวลาฝนตกหนักๆที่บ้านของผมเอง ผมก็ดูเหมือนกันดู rain viewer เหมือนกันดูอนาคตเหมือนกัน ว่าลมมาทิศทาง ที่เราพักอาศัยอยู่หรือเปล่า ก็เห็นทิศทางแล้ว ก็ด้วยอาศัยคำภาวนาด้วยอาศัยสายประคำ ลม เมฆฝนสามารถเปลี่ยนทิศทางได้เสมอ ด้วยความเชื่อความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์ไม่สามารถที่จะหยั่งรู้อนาคตได้ มีแต่เพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ที่สามารถหยั่งรู้ทุกสิ่ง ดังนั้นสิ่งเดียวที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสสอนประชาชนนั่นก็คือทำวันนี้ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด พูดคิด กระทำแต่สิ่งที่ดี ปีศาจอาจจะเข้ามาจู่โจมบ้างเวลาเกิดทีเผลอขึ้นมาปีศาจมาในทุกรูปแบบปีศาจมาเวลาที่คาดไม่ถึง ดังนั้นการอยู่กับปัจจุบันอยู่ด้วยความมีสติอยู่ด้วยความรู้ตัว อยู่ด้วยการปล่อยวางให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำทาง ก็สามารถที่จะขจัดปีศาจที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวได้เหมือนกัน ก็มันก็พยายามจู่โจม ทุกๆคนตัวผมเองก็มีมาตลอดเวลาก็ต้องมีสติต้องตั้งใจขอพระเมตตาจากพระเป็นเจ้าให้ช่วยเหลือ ให้เมตตา ดูแลผมในการที่ถูกปีศาจร้ายจู่โจมในทุกรูปแบบ มาในความคิดมาในแวบของชีวิต ก็ เป็นเหตุการณ์ที่ การอยู่กับปัจจุบันก็ก่อให้เกิดพละกำลังจากภายในมาสู่ภายนอกโดยอาศัยองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยอาศัยองค์พระเยซูเจ้าอาศัยพระจิตเจ้าการสวดสายพระคำพลังแห่งการภาวนา ก็สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ แล้วฝากวางไว้ใจ อนาคตไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนที่ผมฝากวางไว้ใจเรื่องเมฆฝน ที่กำลังจะ มาทางทิศทางที่บ้านผม สุดท้ายแล้วด้วยความวางใจ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับแต่ก็ต้องเชื่อว่าเมฆฝนก็สามารถกระจายตัวไปที่อื่นได้ หรือ มีอยู่อีกครั้งหนึ่งที่มาเหมือนกันแต่ตกเพียงเล็กน้อยแล้วก็หยุด นะครับนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันความเชื่อความวางใจของผมให้กับทุกท่าน ว่าเป็นเรื่องจริงทุกประการนะครับไม่ใช่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงรักผมมากกว่าทุกท่าน องค์ทรงรักทุกคนเสมอเท่ากันเพราะว่าเราทุกคนมีกายเดียวจิตเดียวและก็มีความเชื่อเดียวได้รับศีลล้างบาปเดียวผมจึงบอกว่าผมจึงขอตั้งรายการนี้ว่า พระเจ้าทรงรักทุกคนและพระองค์ทรงรักทุกคนจริงๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้ในตอนท้ายของวันนี้นั่นก็คือการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน ก็ต้อง พยายามที่จะ พูดคุยกันเจรจาหาข้อยุติหาข้อตกลงกันนะครับ ในทางกฎหมายเองเวลาเกิดปัญหา คนสองคนทะเลาะกันขัดแย้งกันก็ต้องไปที่โรงพัก ที่โรงพักก็พยายามที่จะให้ทั้งสองฝ่ายคู่กรณีกันได้ไกล่เกลี่ยกันพูดคุยตกลงกัน ถ้า ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมก็ต้องไปขึ้นศาล ก็ตำรวจก็ต้องส่งเรื่องไปถึงศาลเพื่อให้ศาลตัดสินกว่าจะไปถึงเวลานั้นจิตใจของทั้งสองฝ่ายก็ต้องขุ่นมัวต้องวิตกกังวล ว่าตนเองจะแพ้หรือชนะอย่างไร ถ้า พูดคุยกันก่อนจะไปโรงพักพูดคุยกันตกลงกัน ให้มองไปที่กางเขนที่องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงพระองค์ทรงยอมเสียสละชีวิตของพระองค์ เพื่อเป็นแบบฉบับให้ทุกคนได้เห็นว่าการยอมคือใจที่ ยอดเยี่ยมใจที่สะอาดใจที่บริสุทธิ์ใจที่เป็นอิสระใจที่ได้รับการปลดปล่อย เหมือนกับที่พระองค์ทรงยอมถูกตรึงกางเขน ทั้งๆที่พระองค์ไม่เคย ทำผิดอะไรเลยพระองค์ไม่มีบาปใดพระองค์มาเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนให้เรียนรู้ถึงความรอดจากบาปและความตายให้มนุษย์ได้รู้จักหนทางความจริงและชีวิต แต่มนุษย์ก็ยังจับพระองค์ไปตรึงกางเขนพระองค์ก็ไม่ขัดขืนเพราะว่าเป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้เรียนแบบฉบับพระองค์ในการยอมนะครับ ยอมแล้วนะครับใจก็เป็นสุขใจก็อิ่มเอมใจก็สบาย แม้จะต้องเสียเปรียบบ้างแม้จะต้องเสียหน้าบ้างแต่ยอมแล้ว ผู้ที่ชนะก็คือตนเองชนะใจตนเองนะครับก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ